การลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงคมนาคมกับกรมการบินพลเรือนญี่ปุ่นหรือว่า เจ แคป ในวันนี้นะคะก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีค่ะและขณะนี้สายการบินต่างๆก็อยู่ระหว่างในการพิจารณาอนุญาตให้กลับมาบินเข้าญี่ปุ่นได้อีกครั้งไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ความกังวลของ หก สายการบินไทยที่ต้องบินเข้าประเทศญี่ปุ่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้ว เมื่อกระทรวงคมนาคมและกรมการบินพลเรือน
ตอนนี้โชคดีนะทางสงกรานต์ช่วงเรา
ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจกับกรมการบินพลเรือนของญี่ปุ่นหรือ
ไทย
เจ แคป ไปเมื่อวันที่ สาม เมษายน โดยหลังจากนี้ เจ แคป จะพิจารณาอนุญาตให้สายการบินของไทยทั้ง หก สายการบินที่เพิ่มเที่ยวบินและแบบเช่าเหมาลำสามารถบินเข้าประเทศญี่ปุ่นได้ภายในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ สำหรับระยะเวลาการพิจารณาอนุญาตสายการบินในเบื้องต้นจะเรียงลำดับดังนี้ หนึ่ง สายการบินเอเชียแอตแลนติกแอร์ไลน์ สาม เมษายน สอง สายการบินนกสกู๊ต สาม เมษายน สาม สายการบินเอเชียนแอร์ เจ็ด เมษายน สี่ สายการบินเจ็ตเอเชีย แปด เมษายน ห้า สายการบินไทย สิบ เมษายน หก สายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ สิบ เมษายน นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมอยู่ระหว่างการเจรจากับเกาหลีใต้ ส่วนประเทศจีนและสิงคโปร์ในเบื้องต้นยืนยันว่าไม่มีปัญหา สายการบินของไทยสามารถบินเข้าออกได้ตามปกติ และในสัปดาห์หน้าจะเดินทางไปชี้แจงกับเยอรมนีและออสเตรเลียเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเช่นเดียวกับญี่ปุ่น นายวรเดช หาญประเสริฐ รองปลัดกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า กระทรวงคมนาคมและกรมการบินพลเรือนได้เตรียมเดินทางไปพบกับประธานและเลขาธิการองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO เพื่อทำความเข้าใจถึงแผนการดำเนินงานของไทยและรายงานความคืบหน้า ซึ่งเชื่อว่าจากความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและ ICAO จะช่วยให้ปัญหาต่างๆสามารถคลี่คลายไปในทางที่ดียิ่งขึ้น
มั่นใจได้ว่า วันที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เมษายนสายการบินไม่ว่าจะเป็น charter แต่ charter ที่เราขอโดนโดนกระทบเนี่ยจะบินเข้าญี่ปุ่นตามที่ เราขออนุญาตไว้กับญี่ปุ่นได้ทุกสายนะครับนี่คือล่าสุดนะครับ
นอกจากนี้ในสัปดาห์หน้ากระทรวงคมนาคมจะมีการประชุมคณะกรรมการอำนวยการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการตรวจสอบกรมการบินพลเรือนขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศโดยเน้นในประเด็นเรื่องการคัดเลือกบุคลากรเพิ่มเบื้องต้น สิบสาม ราย การดำเนินการระบบข้อมูล Database งบประมาณ แปดสิบ ล้านบาท การแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติเดินอากาศซึ่งต้องแล้วเสร็จภายในปีนี้รวมถึงการปรับโครงสร้างกรมการบินพลเรือน ด้านนายจรุนมีสมบูรณ์รองอธิบดีกรมการบินพลเรือนกล่าวว่าการดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องที่มีนัยสำคัญต่อความปลอดภัยหรือ เอส เอส ซี มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงกฎระเบียบให้ทันสมัยสอดคล้องกับแนวทางของ ICAO สอง จัดทำขั้นตอนการตรวจสอบตามกฎระเบียบที่ปรับปรุงใหม่ สาม คัดเลือกและฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ตามกระบวนการใหม่ทั้งหมด สี่ เริ่มกระบวนการตรวจสอบจริงตามกฎระเบียบใหม่ ห้า ออกใบอนุญาตให้สายการบินใหม่ทั้งหมด และ หก แจ้ง ICAO เพื่อเข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง หากผ่านการตรวจสอบทั้งหมดจะเป็นการปลดล็อก เอส เอส ซี ซึ่งกระบวนการทั้งหมดจะต้องแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน หรืออย่างช้าเดือนกรกฎาคมนี้ สุดท้ายทางกระทรวงคมนาคมและกรมการบินพลเรือน ยืนยันว่ากระบวนการแก้ไขปัญหาทั้งหมดจะต้องเสร็จสมบูรณ์ภายในปีนี้อย่างแน่นอน